สวัสดีครับทุกคนครับในวันนี้นะครับผมเราทำการทำอีเวนต์ใหม่นะครับผมในช่องของเรานะครับนั่นก็คือเป็นการสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์นะครับแน่นอนว่าผมไม่ได้ทำสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์มาตั้งแต่สมัยผมยังเป็นแบบเบเบาะเบเบาะนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมจะลงทุกสัปดาห์นะครับการสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ที่น้องๆอยากดูหรือไม่อยากดูกันก็ได้นะโอเคแขกสุดรับแขกสุดพิเศษของเรานะครับผมไปรับเชิญมาใน part แรกครับ ไม่ได้คุยกับพี่กันมานานมากในที่สุดพี่แกก็ได้กลับมาโอเคครับผมขอเชิญแขกสุดพิเศษของเราในวันนี้มาก่อนเลยดีกว่านะครับมาสู่สตูดิโอ
อ่ะเดินเลยเหรอโอเคครับ
เดินเลยพี่เดินเลยเดินเลย <laughs> พี่เป็นไงยินดีต้อนรับเข้าสู่สตูดิโอผมครับแม่เป็นไงครับสตูดิโอผมตอนเนี้ยเขาเรียกว่าวิวผมมันก็ตกครับพี่เนี่ยสตูดิโอผมเลยใหญ่แค่นี้แหละ
<laughs> เออนี่แหละชิวๆบรรยากาศชิวๆไง
เออ เขาเรียกว่าบรรยากาศชิวๆนะพี่เนาะ
เออชิว
เอางี้พี่กินกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนไปไปไปกินน้ำก่อนพี่
ๆได้เลยโอ้โหชุ่มโอ้โหชุ่มคอ
เดี๋ยวบรรยากาศของเรานะครับก็ชิวๆมาพี่บอสวันเนี้ยผมจะทำการมาสัมภาษณ์พี่บอสนะพี่แบบ
อ่า เออ
คำถามผมอะมีนิดนึง นะซึ่งผมมาทำการเตรียมโพยคำถามไปแล้วพี่
นิดหนึ่งเฮียอะไรมึงส่งมาให้กูตั้งเยอะไอสัตว์
<laughs> ตั้งยี่สิบข้อ <laughs> คือตอนนี้ผมทำการเตรียมโพยคำถามมาแล้วนะพี่นะโอเคถึงเวลาที่ผมต้องถามคำถามพี่ก่อนเลยนะพี่พร้อมกับการสัมภาษณ์ยัง
เออ เออ เอาดิเอาดิ
คำถามแรกนะพี่พี่ชอบกินอะไร
มา พี่เหรอหมายถึงอะไรอ่ะกับข้าวข้าวผลไม้
เออ ข้าวข้าวเอ่อกับข้าว
กับข้าวอะไรก็ได้ชอบชอบกินมากๆที่แบบรู้สึกว่า
เออชอบชอบชอบกินที่แบบ
เดินถ้าแบบแม่งไปร้านข้าวแกงหรือไปร้านข้าวทอดมันมีก็คือแบบอยากจะสั่งแบบพวกแบบผัดปลาไหลอะไรเงี้ยหรือว่าผัดปลาดุกอะไรเงี้ยที่มันเกี่ยวปลาดุกอะเออพี่ชอบหมดเลย
อ่ะชอบปลาดุก
เออเออเออ
โอเคผม get อยู่ โอเคคำถามนี้คำถามเอาเดิมครับมา
เออ
ผมเอาคำถามเกี่ยวกับเนี่ยพี่หายจาก YouTube ไปนานเนี่ยผมถามดีกว่าตอนนี้พี่ทำอะไร
เออ ตอนนี้เหรอตอนนี้
เออตอนนี้พี่ทำอะไร
ตอนนี้พี่ก็ ซ้อมสัก เออซ้อมสักแล้วก็ทำนู่นทำนี่ไอ้เหี้ยมันบอกไม่ได้อะแล้วก็
เอาว่าปลูกพืชปลูกพืช
เดี๋ยวจะทำ ทำทำทำเดี๋ยวทำแบบว่าพวกแบบเสื้อผ้าด้วยอะไรเงี้ยกำลังจะทำแบบทำแบรนด์แฟชั่นอะไรเงี้ย
อ่าแบรนด์แฟชั่นซ้อมสักแล้วก็
ใช่ใช่
แบบ ขายของทั่วไป
ใช่ซ้อมสักนี่กูสักไปสิบกว่าคนแล้วเนี่ยเชียร์โคตรเหนื่อยจริงจริงกะเอาเป็นงานอดิเรกไงแล้วแบบไอ้เชี่ยเอ้ยซ้อมสักเยอะจัดจนแบบ
เชี่ย
YouTube ไม่ได้ทำเลย
อ่ะก็เลยตอนนี้ก็คือแบบจะเป็นแบบเป็นช่างสักแล้ว
ไม่อะก็แค่แบบว่ามี skill ติดตัวเฉยๆอะอารมณ์เหมือนแบบ
อ๋อ
เราเล่นกีตาร์เป็นกูก็แบบสสักเป็นเออประมาณนั้นแค่นั้นเองอยากได้
สักเป็น
skill
โอเคพี่ พี่ว่าช่วงนี้แบบช่วงนี้ตั้งแต่พี่หายจาก YouTube ไปเนี่ยพี่มีความสุขขึ้นไหมหรือว่าแบบ
อ๋อความทุกข์ไม่มีตังค์ใช้
เฉยๆโอ้โหจริง
จริง เรื่องจริง เออ มันก็เริ่มทุกข์แล้วล่ะ
อืมผมว่าผม
นะหายไปนานจัดสองสามปีละเออ
ใช่ใช่ผมเห็นพี่แบบไม่ได้ทำช่องเลยไงผมก็เลยแบบเออแบบ
เออ
พี่ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยก็คือแบบไป ใช้ชีวิตมา
ใช่ใช่ใช่แบบไปขับบิ๊กบงบิ๊กไบค์แหกโค้งแหกโค้งไปทรงไปสักไปทำนู่นทำนี่ทำหลายอย่างอ่ะคือแบบอยากทำอะไรหลายอย่างบ้างแค่นั้นเอง
อ่า
อืม
โอเค มาพี่ อันนี้จะเป็นคำถามที่อยู่ในบทในบทที่ผมส่งไปให้พี่เลยนะ
เออ
ความเป็นมาช่องพี่อะผมว่าไม่ต้องไม่ต้องแบบพี่บอกแบบเกริ่นๆแล้วกันความเป็นมาช่องพี่อะเออแบบบอกเกริ่นๆพี่ๆกับ
มันมัน เออ น่าจะรู้กันเยอะแหละไปออกข่าวก็บอกหลายช่องแล้วเหมือนกันก็ก็ความเป็นมาก็แบบเหมือนว่าตอนนั้นทำเซิร์ฟเกมกับพี่เป้อะไรแค่นั้นแล้วก็แบบอัดคลิปกันเล่นกันขำแล้วก็ลงแล้วก็พี่ไปเล่นกับพี่คงพี่ขวัญมีคนเริ่มรู้จักเราก็แบบเป็นคนแรกๆที่ไปเล่น
อ่า
mod เล่น mod ใน Minecraft ในไทยอะไรเงี้ยคนอื่นช่องอื่นเขาจะเล่นแค่
อ่า
map ใช่ไหมเล่นแค่
อ่าใช่ใช่
map เต็มที่พี่พี่มาถึงพี่ลง mod เล่น mod อะไรเงี้ย
modpack
มันก็เลยแบบแปลกหน้าแปลกตาอะไรเงี้ยคนมันก็เลยแบบหมั่นไส้แบบเข้ามาดูกันเยอะอะไรเงี้ยน้องก็บอกบอกกันต่อประมาณนั้นกันมากกว่า
อ่า โอ้ก็ผมถือว่ามันก็เป็นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นช่องเนาะที่แบบคือตอนแรกก็แค่เป็นแบบเหมือนเด็กทำเซิร์ฟแล้วก็ไปอัดคลิป
อืม ใช่ใช่ใช่
สร้างเซิร์ฟเอส เอ โอ กับพี่เป้
ใช่ใช่ทำหลายเซิร์ฟทำวันสี่เซิร์ฟพร้อมกันใช่
เอส เอ โอ เอ็ม ซี Hot
เอ็ม ซี ไอ โปเกมอนเออเยอะเยอะทำเยอะทำหลายเซิร์ฟมาก
<laughs> โอเค พี่พี่คิดว่าพี่ภูมิใจในงานอะไรตัวเองมากที่สุดอะเอาแบบ ที่พี่รู้สึกแบบพี่ภูมิใจกับมันมากที่สุดอะ
ภูมิใจทุกอันที่แม่งได้ตังค์อ่ะจริง YouTube ก็ภูมิใจไม่ได้ภูมิใจเว้ยแต่แบบว่าช่วงนี้แบบเวลามันเราเราทำเราเป็นคนทำ
อ่า
YouTube ใช่ไหมบางคนก็คิดว่า
อ่า
<coughs> เฮียทำ YouTube อะก็แค่อัดคลิปแล้วก็ลงแล้วก็จบจริงๆมันไม่ใช่เว้ยมันอัดคลิปเตรียมคอนเทนต์กว่าจะตัดต่ออีกมันยากมากเว้ยบางทีคนคนอยู่เบื้องหลังเขาก็ไม่ก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกแต่บางทีอะมันเหนื่อยมากครับคลิปนึงกว่าจะได้ก็แบบล่อไปแบบแปดเก้าชั่วโมงก็มีบางทีก็คลิปนึงถ้าเร็วๆสุดก็สี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนตัดแล้วแต่แต่มันต้องนั่งเตรียมคอนเทนต์อีกก็อีกนาน
อ่า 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 ใช่ใช่เตรียมคอนเทนต์ผมว่าเตรียมคอนเทนต์บางทีมันก็ยากนะ
เสร็จแล้วมันก็แบบไม่มีเวลาไงแบบว่าช่วงนี้มันแบบทำ YouTube ใช่ไหมมันก็แบบไอ้เฮ้ยเราช่วงแบบพี่ติดบิ๊กไบค์อะจำได้ปะ
อ่าอ่า
ที่แบบ ออกบ้านบ่อยไปหาแฟนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่มีเวลาไม่มีเวลาแบบทำคลิปเว้ยเพราะแบบแม่งคิดคอนเทนต์ก็หมดวันแล้วตื่นกลับบ้านมานอนตื่นมาแม่งหมดวันแล้วอะต้องออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยทำธุระข้างนอกเงี้ยแม่งก็ไม่มีเวลาเตรียมคอนเทนต์อะไรวันนั้นอะตอนนั้นไอ้มอนจะเตรียมอย่างเดียวเลยผมไม่แทบไม่ได้เตรียมเลย
อ่า อืม
<coughs> แต่ก่อนผมเป็น
ช่วงช่วงแบบหลายปีก่อนนะช่วงสี่ห้าปีก่อนประมาณสามปีแล้วพี่สามสี่ปีแล้วอะ
อืม อืม อืม
ช่วงนั้นอะคือแบบ
สามปี
ช่วงช่วงสมัยยังเป็นเด็กๆอะช่วงสมัยผมยังเด็กอะใช่
อืม ช่วงที่แบบเออมอนเดินมาแบบพี่ครับเข้ากลุ่มได้ครับอะไรเงี้ย
ก็เด็กกระโปรงเลยตอนนั้นอะจริงๆก็ก็เด็กกระโปรงเลยแต่แบบ
<laughs> เออ
ผมว่ามันมันก็มันก็ดีนะเอางี้ดีกว่าผมถามผมถามแบบแบบให้แบบชิวๆว่าน้องดีกว่าผมกับพี่รู้จักกันยังไงดีกว่าผม
เออ เออ
อ่ะให้พี่เล่าเลย
เชี่ยมัน มันนานมากเลยนะไอ้เชี่ยถ้าของไอเว็บอะกูจำได้อยู่ของไอเว็บอะนี่คือแบบมาหากูแรกๆก็มาหากูพี่
เมาส์บอดโปเกมอน
ผมไม่มีเพื่อนว่ะผมแบบผมแบบขออยู่กลุ่มได้ไหมตอนนั้นไอไอเว็บแบบซับล้านกว่า
อ่ะ
ผมขอขออยู่กลุ่มด้วยได้ไหมพี่อะไรเงี้ยกูแบบเหี้ยอะไรกูก็คุยกับไอ้ป้องเหี้ยอะไรของแม่งวะ
อ่ะ อ่ะ
สักพักหนึ่งกูบอกว่าเหี้ยกลุ่มพี่มันแบบเต็มแล้วอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าพี่นั้นหน้าด้านเลยแล้วกันผมอยากจะได้ mod พี่ที่ผมอยากจะเข้าไปอยู่กลุ่มกูก็แบบอ่ะมึงเข้ามาเหอะไอสัตว์ตรงดีอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะ
เออ
<chuckles> มาโปเกมอนมาโปเกมอนเปิดเซิร์ฟ
เออใช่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 เสร็จแล้วก็รู้จักว่ารู้จักไอมอนหรือเว็บก่อนเนี่ยลืมแล้วเหมือนกัน
<chuckles> รู้จักพี่เวฟก่อนแล้วก็รู้จักรู้จักกับผมตอนหลัง
เออแล้วก็รู้จักไอมอน เออเรารู้จักกันเรื่องอะไรวะใน
รู้จักกับผมตอนผมเล่นซ่อนแอบมั้งผมเล่นซ่อนแอบใน
ใน ไม่ไม่
Murder
ไม่ไม่แต่เราเล่นเราเล่นก่อนนั้นเรารู้จักกันก่อนหน้านั้นเว้ยเรารู้จักกันก่อนที่จะเล่นซ่อนแอบอีกใช่ใช่
เหรอ เหรอ
ใช่แต่เราแบบไม่ได้เล่นคลิปด้วยกันไม่ได้แบบ collab กันแค่นั้นเอง
อ๋อ เออน่าจะใช่อ่ะผมเคยไปพิมพ์หาพี่ live stream พี่อยู่ตอนพี่ไป stream ใน Twitch
เออกูก็ยังงงใครวะ สิบสอง Time อะไรเงี้ยเพราะกูเพราะพี่ไม่ได้ดูพี่ไม่ได้ดูใครเลยไง get ป่ะพี่ก็เลยไม่
อ่ะเก็ตเก็ตเก็ต
พี่ก็เลยแบบไม่รู้เหี้ยอะไรเลยไม่รู้เหี้ยอะไรในแบบ
อ่ะ
Minecraft แบบมีใครบ้างอะทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้
อ่ะ
get ไหม
ถ้าเราถ้าเราเป็นคนทำอะเราจะไม่ค่อยดูเราจะแบบเราจะไม่ค่อยดูคนไทยเราดูต่างชาติเลยเพราะว่าเราจะก๊อปเขา
ไม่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 แต่ก่อนอะพี่อะคิดคอนเทนต์เองใช่ไหมมันก็เลยแบบไม่ได้ดูใครอะไม่ได้ดูของคนไทยไม่ดูของต่างชาติไม่ได้ดูเหี้ยอะไรเลยเลยก็แบบ
<chuckles> อ่ะ อ่ะ
ก็อยู่กับเพื่อนก็ป้องอัดคลิปกันป้องกูอยากทำอย่างนั้นว่ะป้องกูอยากทำอย่างนี้ว่ะเฟิร์สนู่นนี่นั่นพี่ก็ทำแบบก็คุยกันแล้วก็ทำกันก็แบบหามงหา mod เพราะแต่ก่อนเราก็รู้ mod เยอะทำนู่นทำนี่เองได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบก็แบบก็ปกติอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ดูของใครก็เลยไม่รู้ว่าแบบใครเป็นใครอะไรเงี้ยมีแต่น้องๆมาบอกคนนี้คือคนนี้คนนั้นคือคนนั้นอะไรเงี้ยก็รู้จักน้องๆแฟนคลับมากกว่าแค่นั้น
ใช่ใช่ อ่ะเก็ตเดี๋ยว อ่าผม get ผม get เข้าใจแต่ช่วงนี้ก็นะเราก็ต้องหาต่างประเทศเอามาทำวิวถึงเยอะ
ไม่รู้ว่ะ
มันก็เป็นเรื่องปกติอะของ YouTube อะเนาะ
คอนเทนต์มันก็ตายอ่ะก็คือแบบมันไม่ได้ตายหรอกครับแบบบางทีอ่ะเราทำคอนเทนต์สมมติแบบคอนเทนต์รถแข่งเราทำไปแล้วใช่ไหมเราก็ไม่อยากจะกลับมาทำอีกเพราะคนมันดูไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่แต่แต่ถ้าเกิดทำอีกวิวมันก็เยอะนะ
อืม ใช่ใช่มันก็แบบแต่มันแต่มันมันมันเอามากลับมาทำได้ทุกรอบไม่ได้อะเราละอายแก่ใจแค่นั้นเองแค่นั้นครับ
ก็งง <chuckles> ไม่เป็นไร ใช่ใช่ใช่เราแค่ขี้เกียจเอามากลับมาทำอีกรอบไม่ไม่ไม่แบบขี้เกียจทำ
อืม
part สองดีกว่า
เออมันละอายแก่ใจเฉยๆว่าแบบเชี่ยเอามาเอามารีเมคอีกแล้วอะไรเงี้ย
จริงพี่ โอเคพี่บอส
ต่อเลย เออ
อ่าพี่ว่าจุดเปลี่ยนในช่องพี่อะที่แบบทำให้พี่รู้สึกแบบเป็นจุดเปลี่ยนที่สุดอะคืออะไรผมตอบไม่ได้นะอันนี้ผมตอบไม่ได้ผมตอบไม่ได้
จุดเปลี่ยนจุดของมันไม่ใช่ว่าเชิงไม่ไม่ใช่ว่าจุดเปลี่ยนมันเชิงว่าแบบพี่กับพี่เป้อะมันเล่นคู่กันไง get ไหม
อ่ะ
มันเป็นแบบช่องสองคนอ่ะมันก็เลยเป็นจุดเด่นมากกว่าแล้วก็ถ้าจุดเปลี่ยนมันแทบไม่มีจุดเปลี่ยนก็เต็มที่ก็แบบ
จุดเปลี่ยนผมมีผมมี
พี่ก็แบบเล่น Lucky Block อ่าเนี่ยคนก็เริ่มดูเยอะแต่พอช่องอื่นทำตามพี่ก็แบบด้วยความว่าแบบเหี้ยช่องอื่นเขาทำกันเยอะกูก็ไม่ทำแม่งกูเป็นคนเริ่มนะแต่กูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยคนทำกันเยอะกูก็ไม่ทำแม่งละอะไรประมาณนั้นเออ
อ่ะ เออจุดเปลี่ยนแบบจุดเปลี่ยนที่แบบแบบจากวิวเยอะๆอะอยู่ดีๆแม่งตกฮวบเลย
วิวเยอะๆช่วงนั้นอ่ะพี่ไก่เว็บอ่ะคุยกันเรื่องจะไปทวิตถูกไหมอ่ะเรื่องค่ายสีม่วงเรื่องค่ายสีม่วง
อ่ะ อ่ะใคร ใครสีม่วงก็คือทวัฒน์ทวัฒน์
อ่า แล้วพี่พี่ อ่าเราคุยกันสามคนเราคุยกันสี่คนในกลุ่มมีป้องมีม่อน มีไอ้
พี่เวฟ
เว็บ เออ มีมึงมีพี่แค่นั้นเอง สี่ห้าคน
มีตั้งแต่พี่เฟิร์สเฟิร์ส
เออ สี่ห้าคน
อา
ก็คุยกันว่า เออ ถ้าไปอ่ะ ก็คงจะดันไอ้ม่อนให้ม่อนมาอยู่ YouTube อะไรประมาณเนี้ย ม่อนมันคงโต YouTube ตอนนั้นนะม่อนแบบ ก็ยังแบบ มันไม่ได้โต โต โต โตเท่า เท่าทุกคนอ่ะ เก็ตป่ะ มันก็ยังไล่ระดับกันทุกคน ทุกคนจะไล่ระดับ มีเว็บ มีพี่ มีม่อน อะไรเงี้ย
อา
ป้องก็อยู่ท้ายสุดอะไรเงี้ย พี่เฟิร์สด้วยอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ว่า
อา
เออ เดี๋ยวเราไปทวิตไหมอะไรเงี้ย พี่ก็คุยกับไอ้เว็บว่า ถ้าเว็บมันไปอ่ะ เว็บมันเซ็นอ่ะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะตาม เพราะเราคุยกันมานานแล้วอะไรเงี้ย
อา
แล้วพี่เป็นคนรับปากใช่ป่ะ รับปากแล้วแบบไม่ถอนคำพูดอะไรเงี้ย
อาเก็ต
ไอ้เหี้ย แล้วไอ้เหี้ยเว็บรุ่งเช้ามามันเซ็นเลยเว้ย แล้วแบบ ไอ้เหี้ย เราคุยกันวันเดียวเองอ่ะ คุยกันวันวันสองวันเอง
อา
ไอ้เหี้ยเว็บเซ็นเลย แล้วกูแบบ เอ้า
เซ็นด้วย
ไอ้เหี้ย แล้วกูรับปากไปแล้วอะ ด้วยคำว่าแบบพี่รับปากไปแล้วใช่ไหม พี่ก็แบบ
อา เก็ต
ไอ้เหี้ย เอ้ย กูรับปากน้องไปแล้วอะ กูก็ต้องทำ กูเป็นแบบพี่ในกลุ่มอะ
อา
เออ กูก็เลยเซ็น เบ็ดเสร็จปั๊บ ก็มันมีเรื่องหลายอย่างครับ ใน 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 ในนั้น แต่เราพูดไม่ได้แล้วกัน มันก็กลายเป็นว่าเราทำอะไรในนั้นอะ มาก โตมากไม่ได้ เก็ตไหม ก็กลายเป็นว่าทุกคนต้องมาดูม่อน
อา
คลิปพี่กับเว็บแม่งแบบ สองนาทีเต็มที่ได้ดูแบบแค่ trailer อะ มันทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ครับ
เออใช่
ขอแบบ ขอไปลงคลิปเต็มแล้วมันทำไม่ได้ เก็ตไหมทุกคน
มันเป็นมันเป็นสัญญาของมันนะว่าแบบ
มันเป็นสัญญา มันแบบ มัน มันพลาดมาก มันพลาดสำหรับพวกผมมากเว้ย แต่แบบ ก็ตอนนั้นมันก็ทำให้แบบ ไอ้ม่อนมันโตไง แต่ผมอะกลับ ผมกับ ผมมากลับไป drop แทน เก็ตป่ะ
อา
แล้วช่วงนั้นอะ เว็บมันหลุดสัญญาก่อนพอดี แต่ผมมันยังไม่หลุด ประมาณนั้น เออ มันก็เลยแบบ เว็บมันก็เลยแบบกลับตัวมาทัน ตอนนั้นผมกลับมาปั๊บ ผมก็แบบไม่ได้มี energy แล้วอะที่แบบ ที่แบบจะกลับ
ไม่อยากทำแล้วอะ เพราะว่าตอนนั้นแบบ
มันแบบ
ค แค่ลงคลิปแบบ ลงคลิปแบบไม่ต้องคิดคอนเทนต์มากอะ เขาก็เขาก็ให้เงินมาแล้วอะแต่ละเดือนอะ
เออ
แต่ แต่อันนี้คือแบบเรา เรา พอเราต้องแบบเราต้องคิด พอเรา พอเราต้องกลับมาคิดคอนเทนต์อะไรเยอะ
ไม่ อยู่อยู่นั่น
ๆ อะ
อยู่นั่นพี่ก็คิดเหมือนเดิม พี่ก็ทำคลิป พี่ก็คิดคอนเทนต์เหมือนเดิมทุกอย่างเว้ย แต่แค่
อา
แต่แค่กลับมาแล้วเรารู้สึกว่า
ไม่อยากทำแล้ว
มัน มัน มันแบบ มันไม่ได้เหมือนเดิมอะ กลับมาวิวอะไรมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมอะ มันก็เลยท้อเว้ย มันท้อ
อา
มันมี มัน มันมีอยู่แล้ว มันหมดไฟอะทุกคน มันแบบ
อา
ทำไม่ได้ตังค์อะ แต่ก่อนเราทำเพื่อความสนุกใช่ไหม แล้วมันก็ได้ตังค์ด้วย
อา
ตอนนี้แบบทำแล้วแบบแม่งไม่ได้ตังค์อะ แล้วแบบไอ้เชี่ย คือแบบอย่างน้อยอะไอ้เชี่ย พันสองพันวิวมันก็ยังจะดีใจใช่ไหม มันแบบพันสองพันคนนั่งดูเราอะไรเงี้ย แต่นี่แบบเชี่ย เจ็ดแสน แปดแสน แบบคนดูไม่ถึงสองสามพันอะไรเงี้ย มันก็ท้อเป็นเรื่องปกติ
อา ผมเก็ต ว่า ผมว่า Twitch นี่เป็นจุดเปลี่ยนของหลายคนเลยนะ <chuckles> ไม่ได้ ไม่ได้แค่
แต่แต่แต่ผม
ไม่ได้แค่พี่
ใช่ แต่ผมกับม่อนอะ
พี่เวฟนะ
ผมกับม่อนในเว็บอะไรเงี้ย ในแก๊งเราเหมือนเดิม เราไม่ทะเลาะอะไรกันเลยนะ ไม่มีทะเลาะเหี้ยอะไรกันเลย ก็ยังเจอกลับกรุงเทพ อยู่ อยู่กรุงเทพกันก็ยังเจอกันเหมือนเดิมครับ นัดเจอกันเหมือนเดิม คุยแชทอะไรก็คุยกันเหมือนเดิม ไม่ทะเลาะอะไรกันเลย
ใช่
กลุ่มไม่ได้แตกครับ แต่แค่ต่างคนต่างโตแยกกันแบบทำของแนวตัวเองแค่นั้นเอง
อืม ใช้ชีวิตของตัวเองแบบโตแล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่าแต่ละคนก็แบบ แบบมันแบบไม่ได้ มัน เขาเรียกอะไรนะ ชีวิตมันแบบไม่ได้ตรงกันอะ
ไม่คน คนเรามันมีความคิดของตัวเองไงทุกคน มันแบบไอ้มอน
เออ
ไอ้มอนก็แบบจะไม่ได้แบบมาอยู่ในกลุ่มแบบต้องแบบมานั่งรอผมทำคอนเทนต์ตลอดเวลาไง เก็ตไหม ไอ้มอนมันก็คิดคอนเทนต์เองได้อะไรเงี้ย แต่ละคนมันก็คิดคอนเทนต์ของตัวเองได้ มันก็เลยแบบเป็นจุดที่แบบว่าไม่ค่อยได้เล่นด้วยกัน แค่นั้นเองครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีคอนเทนต์อะไรเงี้ย
อา
แล้วเราเฮ้ย คนเราขาดหรือว่าเราอยากเอามาเล่น เราก็คุยกัน เราก็ยังเล่นกันได้ อย่างม่อนทักมาพี่ก็เออเอาดิอัดดิอะไรก็ประมาณเนี้ย มันก็ปกติครับ
อาเก็ต
แต่ถ้าไอ้ม่อนไม่ชวนผมก็ไม่ได้อัด เพราะมันมีช่วงหนึ่งอะผมเกเร
ๆอา
มากๆก็คือช่วงแบบติดขับบิ๊กไบค์ไปต่างจังหวัดบ่อยไอมอนนัดปุ๊บอ่าเชี่ยผมอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยแม่งอัดไม่ได้แล้วแบบไอมอนนัดบ่อยๆอะไรเงี้ยเชี่ยแม่งไม่ต้องนัดพี่โบ๊ทแล้วอะไรประมาณนั้นกูรู้ความคิดน่าจะเป็นแบบนี้แหละว่าแล้วมันก็แบบ
อ่า เออใช่ใช่ผมคิดอย่างนี้แหละแบบไอ้เหี้ยแม่งกูนัดแม่งแม่งไม่มาสักทีไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่นัดแล้ว
กูก็แบบไอ้เหี้ย เออเออ ผม ผมคนเดียวในกลุ่มอะที่แบบไม่ค่อยมาแล้วพอผมมาคนอื่นก็ไม่มาอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบทะเลทลายกันทั้งกลุ่มอะเก็ตไหม
อ่ะ
เออมอนมันก็เลยแบบรีทีมประมาณนั้นมากกว่าหาแบบคนที่อัดกับมันได้อืมประมาณนั้นครับ
อ่ะเก็ตเก็ต นี่พี่วอตเอางี้ดีกว่าผมว่าคุยเรื่องนั้นมาเลยคุยเรื่องแบบเครียดๆมาเยอะแล้วเอางี้ดีกว่าพี่คุยเรื่องไม่เครียดบ้างดีกว่า
เออ เออ
สเปคผู้หญิงดีกว่า
สเปคผู้หญิงเหรอเชี่ย
สเปคดีกว่าเอาสเปคดีกว่า
สเปคผู้หญิงเชี่ยเอ้ยกูแม่งแบบคือเขาจะว่ากูทรงโหดป่ะแล้วแบบเชี่ย
<laughs> อ่ะ
กูถ้ากูบอกว่ากูชอบผู้หญิงแบบแนวน่ารักน่ารักนี่กูจะผิดไหมวะ
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดทุกคนมีความชอบตัวเอง
แบบ แบบแนวเท่กูก็ชอบผู้หญิงเท่ๆกูก็ชอบ
อ่าอีเกิลก็ชอบ
เพราะแบบ ใช่ใช่ผู้หญิงน่ารักกูก็ชอบ
อ่า
มัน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 แค่คนละคนละแบบคนละรสชาติคนละแบบสายตาการมองเฉยๆทุกคนน้องๆอาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสเว้ยเพราะน้องๆอาจจะเด็กอยู่แบบพอพี่แบบพอพี่เริ่มโตแล้วอะแบบเฮียพี่พอแบบพี่สักใช่ไหมเชี่ยกูชอบผู้หญิงคนนี้มันเท่แม่งสักอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่ชอบผู้หญิงที่เท่ทุกคนนะมันก็จะแบบว่าคนแบบเป็นบางคนที่สะดุดตาเก็ตไหม
อ่า อ่าเก็ตเก็ต
เออแต่บางทีแบบว่ารู้สึกว่าชอบแต่ก็ไม่กล้ายุ่งอะไรเงี้ยเพราะแบบไอ้เชี่ยผู้หญิงเท่ก็คนคุยเยอะอะไรเงี้ยผู้หญิงน่ารักคนคุยก็เยอะอะไรประมาณเนี้ยก็จะไม่ค่อยกล้าก็แบบได้แค่แบบมองๆชอบๆมากกว่า
อ่าก็คือแบบมองๆแบบว่าชอบแต่ว่าแบบไม่ได้ไม่ได้ไปคุยอะไม่ได้ไปร่วมวงคุยกับเขา
เออตัวเล็กหรือทำไมก็แบบตัวเล็กสูงเท่ากันก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยแต่
เชด
ก็ปกตินะก็แบบชอบคนน่ารักชอบคนเท่เป็นเรื่องปกติของผู้ชายปะวะผู้ชายผู้หญิงเรื่องปกติอยู่แล้ว
อ่ะ เรื่องเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติผมบอกว่ามันมันก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าบางคนก็แบบแล้วแต่คนอ่ะแล้วแต่ความชอบคนอ่ะคนเราแม่งเกิดตั้งมีตั้งหลายร้อยล้านคนความชอบไม่เหมือนกันหรอก
อืมแต่แต่ แต่ เออ ใช่ใช่แต่ไม่ได้ชอบแบบผู้หญิงน่ารักเกินอ่ะเก็ตป่ะแบบน่ารักเกินไปแบบไอ้เชี่ยไม่กล้าแตะไม่กล้าแตะอะไรเงี้ยแบบไม่ถึงเอื้อมไม่ถึงเอื้อมไม่ถึง
อ่ะ อ่ะ อันนั้นอันนั้นอันนั้นก็แบบผมว่ามันก็ก็แล้วแต่เนอะคุยยาก
เออมันเป็นสเปคเฉยๆครับสเปคที่แบบในใจเราสุดท้ายเวลาเราเราคุยกับใครคบกับใครอ่ะเราชอบคนนั้นเว้ยเราก็ไม่ส
ก็มันก็ชอบอ่ะ
สเปคเราก็ไม่ได้ตายตัวแล้วเราก็แบบเฮียต่อให้มึงชอบขาวชอบสวยชอบนมเล็กนมใหญ่อะไรเงี้ยมันก็มันก็ตายตัวแล้วครับมันก็แบบเป็นเรื่องปกติไปแล้วแบบไอ้เฮียมึงมึงก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบชอบที่แบบสุดท้ายมึงชอบคนนั้นมึงก็รู้สึกว่าเฮียต่อให้เขาหน้าตายังไงมึงก็ชอบเขามากกว่าเพราะมึงรักไปแล้วอะไรเงี้ยชอบไปแล้ว
จริงครับจิบน้ำหน่อยไปนี่พี่เอาน้ำไปผมให้จิบน้ำหน่อยเดี๋ยวละเดี๋ยวละเดี๋ยวละจิบน้ำหน่อยแม่ตอนนี้เราก็ผมว่าเราถามคำถามมาครึ่งหนึ่งแล้วนะพี่นะก็แบบเหลืออีกสองไอ้ผมขออีกสักสามคำถามแล้วกันพี่
แค่นี้ คอแห้ง เออ เออ
แล้วแบบสามคำถามแล้วผมก็แบบเออปล่อยพี่แล้ว
เออมาดิ
มาถ้าเกิดพี่เครียดอ่ะพี่จัดการกับอารมณ์ตัวเองไงแบบเครียดเครียดจัดเลยแบบอยู่ดีๆแบบวันนั้นแบบแม่งทุกอย่างแม่งดาวหมดเลยแบบจุดต่ำสุดของชีวิตอะแบบวิวก็ตก
พี่ฆ่า พี่ฆ่าตัวตายครับ
หนัก อ่ะใช่เหรอเอาดี
<chuckles> หยอก ๆ ๆ มันเคย
ไอ้เหี้ย
มันเคย มันเคยมีจุดที่แบบว่าเครียดจัด ๆ เหมือนกัน เครียดแบบ
อ่ะ
ค่านู่น ค่านี่ ค่านั่น แล้วแม่งหาเงินไม่ทันอะ แม่งเครียดจัดจริง
อ่ะ
แต่แบบช่วงนี้แบบกัญชามันแบบถูกกฎหมายแล้วทุกคน ก็ ยี่สิบ ก่อนนะครับ แล้วค่อยลอง ก็ช่วงนี้ก็แบบเครียด ๆ ก็กัญชาอย่างเดียว มึงก็รู้ ม่อนมึงอยู่กับพี่มึงก็รู้ มึงกับกูก็ลองกัน เออ
<laughs> ใช่ใช่
นั่นแหละครับ
<laughs> ลองมานานแล้ว
เออ ๆ เครียดก็กัญชาแค่นั้นครับ ก็แบบ
ว่าชีวิตชีวิตพี่เนี่ยชีวิตพี่นี่เป็นอะไรที่แบบแบบถ้าถ้ามันจะชิลก็คือชิลเลยนะก็คือแบบช่างแม่งถ้าเกิดจะช่างแม่งก็คือช่างแม่งเลยแต่ถ้าเกิดแบบจริงจังก็คือจริงจังเลย
อืม ใช่ ใช่ ถ้าแบบทำงานผมก็โคตรบ้าเลย ถามไอ้ม่อนดิแบบไม่พักเลย
เขาเรียกว่าเหมือนแบบเหมือนช่วงมีไฟก็คือจะมีไฟแบบสุดๆแต่ถ้าเกิดแบบช่วงไม่มีไฟก็คือไม่มีไปเลยอะแบบดับไปเลยอะดับวอดไปเลยอะผมว่าพี่ว่าเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ ช่วงนี้ก็แบบ ช่วงนี้พี่ก็แบบมีไฟในการที่แบบได้สักคน ได้ซ้อมสักเว้ย แต่ก็มีช่วง
อ่ะ
ช่วงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหมดไฟสัสเลย แบบสักคนแล้วคนเจ็บ แล้วลายแม่งออกมาแบบ ไม่ได้แบบเป๊ะอะ เก็ตไหม มันก็รู้สึก fail ๆ
อ่ะ
เออ แม่งแบบ ไอ้เชี่ย เฮ้ย หมดไฟว่ะไอ้สัส
อ่ะมันมันเป็นช่วงชีวิตคนเราอ่ะแบบต้องมีต้องมีไฟหมดไฟบ้างเป็นเรื่องปกติ
เออ ทำหลาย ๆ อย่างครับ อยากเป็นหลาย ๆ อย่างแค่นั้นเอง มันก็เลยแบบ
ผมว่าผมว่าแบบหลายช่องอ่ะหลายช่องส่วนใหญ่ก็จะถามแบบอยากมี
เลือก
sub เท่าไหร่อยากบอกอะไร เอฟ ซี อยากนู่นอยากนี่ไม่เอาผมผมขี้เกียจถามเหมือนกันอะเอาจริงๆผมขี้เกียจถามผมผมถามแบบนั่นดีกว่าถามแบบพี่ว่าพี่ว่าพี่ว่าตัวเองอะรู้สึกว่าพี่ดังสุดดังที่สุดเลยแบบคนรู้จักพี่เยอะสุดเลยตอนไหน
ตอนเยอะที่สุดเหรอ เชี่ย ไม่รู้ว่ะ แต่ก็
ผมผมรู้นะ
ช่วงอยู่ โอ เอส ก็คนก็รู้จักเราอยู่แล้วอะ แต่มันได้ออกงานบ่อย ได้ออกอะไรบ่อย ได้แบบโดนโพรโมตบ่อย มันก็เลยรู้สึกว่าคนน่าจะรู้จักช่วงนั้นเยอะ ๆ มั้ง เพราะแบบไปไหน เดินไปไหนน้อง ๆ น่าจะรู้จักพวกเราแหละ เพราะแบบเราเป็นกลุ่มเกมแรก
เอ้ย
ๆประมาณนั้นมากกว่า
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วง
ช่วงอะไร แหกโค้ง
เออช่วงแหกโค้ง
ไม่ แหกโค้งมันก็มีคนรู้อยู่แล้วอะ แบบมันเรื่องปกติอะไอ้เหี้ย
อ่ะ
เออ มันก็เรื่องปกติ โค้งแบบ Gamer รถล้มไอ้เหี้ย มันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบมันอมันมัน
ช่วงล้มล้ม
มันอารมณ์ มันอารมณ์เหมือนว่า มันอารมณ์เหมือนว่า สมมุติแบบมึงเป็นคนดังม่อน มึงเดินเหยียบขี้แล้วมีคนถ่ายวิดีโอติดอะ มันก็เป็นเรื่องปกติที่วิวมันจะเยอะ
อ่ะ
เออ เป็นเรื่องปกติครับ เพราะแบบส่วนมาก Gamer เขาไม่ค่อยเห็น แต่ก่อนนะมันไม่ค่อยเห็นใครไปทำอะไรอยู่แล้ว เก็ตเปล่า มันไม่ค่อยแบบ
อ่ะเกมเมอร์ก็
real ไม่ไม่ค่อยถ่าย real ไม่ค่อยแบบ
อ่ะ
ออกไป Vlog ข้างนอก อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติครับ
เก็ตเก็ต
เออ
ส่วนใหญ่เกมเมอร์เขาได้คิดแบบว่าเออมึงนั่งอยู่บ้านเล่นเกมนั่งอัดคลิปตัดต่อกันมันเหมือนเป็นเนิร์ดอะ
ใช่ๆๆ ใช่ ๆ แต่ช่วงนั้นแบบผมบ้าไง อยากไปนู่นไปนี่ นู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย ออกบ่อย มันก็เลยล้ม เป็นเรื่องปกติครับ
อ่ะ
เหนื่อยด้วยแหละ เออ
เอางี้ดีกว่าพี่ผมว่าเราเข้าเรื่องเข้าเข้าเรื่องที่ผมว่าพี่น่าจริงจังที่สุดพี่ผมว่าพี่น่าจริงจังกับเรื่องนี้ที่สุดละ
อา
เขาอ่าก่อนคำถามสุดท้ายก็คือว่าพี่เล่าประสบการณ์ความรักพี่หน่อยได้ไหมตอนเนี้ย
เชี่ย ยากว่ะ ไม่ ไม่ค่อยดีอะ ไม่ดีเลยอะ <chuckles> เออ
ไม่ดีเลยเหรอ
ต้องพูดอย่างงี้เออ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยจริง ไม่ดี ไม่ดีมาก ๆ กูแบบ ถึงขั้นแบบเรื่องงานเรื่องการก็แบบมันก็ยังพอ พอ พอแบบคิดได้ อะไรอย่างงี้ ใช่เปล่า
อ่ะ
พอแบบบรรเทาความเครียด แต่เรื่องความรักกูแม่งเครียดจัดเลยอะ เครียดจนร้องไห้อะ เออ แม่งแย่ แย่ แย่เหี้ย กูแบบกล้าพูดเลยว่าแบบมันแย่จริง
อ่ะ
แย่จัด เออ แย่มาก แต่มันแบบมันเอามาพูดเยอะไม่ได้อะ มันเป็นเรื่องแบบคน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันเสียเขาอันนี้อันนี้คนใหม่คนเก่าเนี่ย
ก็มีเหมือนไม่มีอะ
เชี่ย
เหมือนแบบไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ ทำอะไรด้วยกัน ไม่ได้เล่นเกมด้วยกัน ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอะ
อ่ะ
เหมือนแบบ เหมือนเลิกกันไปแล้วอะ
อ่ะ
เออ เหมือนกูแบบ เหี้ย กูยัง กูยังนั่งแบบหาเพื่อนหาอะไรคุยอยู่เลย กูรู้สึกว่าแบบ เหี้ย กูแม่งแบบ ไอ้เหี้ยแม่งแบบไม่ได้เหมือนมีเขาแล้วอะ เขาแบบไม่ได้อยากคุยกับกู เขาไม่ได้อยากคุยกับกู อะไรประมาณนั้นน่ะ
อ่ะ get get get
เออแต่แค่ ก็แค่แบบว่ากูก็ใช้ชีวิตของกู แล้วตอนนี้กูก็แบบอยากทำนู่น อยากทำนี่ อยากไปเที่ยว อยากไปนู่น ก็แบบตามประสาผู้ชายแล้วอะ
อ่ะ
เพราะแบบ
ก็คือต่างคนต่างอยู่พูดนี้ดีกว่า
เออ ใช่ ๆ มันก็เหมือน เหมือนมันคือการเหมือน
ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง
เลิกกันแล้ว เออ ถ้าถามว่าแบบไอ้เชี่ยเปิดใจแบบ กูก็เปิดใจนะเว้ย แต่กูก็ไม่เคยได้สาว เพราะกูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าจีบสาวไง เก็ตเปล่า
อ่ะอ่ะผม get อยู่
เออแบบ เออ แบบอารมณ์แบบช่วงนี้ก็
เชี่ย
ช่วงนี้ก็แบบเท่ ๆ หน่อยก็แบบ
แต่ก่อนแต่ก่อนโบท bad boy ตอนนี้ไม่ไม่
เออเฮ้ย
bad ละ
ไม่ ๆ มันก็แบบไม่กล้าจีบเฉย ๆ เพราะแบบกลัว กลัวแบบกลัวผิดหวังอะ เก็ตเปล่า กูกู
อ่าผม get อยู่ผม get อยู่
กูไม่กล้าจีบเพราะแบบกูกลัวเสียใจ เก็ต แค่นั้นแหละ
เฮ้ยแต่ก่อนโบท bad boy ไม่ใช่เหรอพี่นั่นอะ
แบดบอยเหี้ยอะไร เกิดมามีแฟนไม่ถึง สาม คนเลยไอ้สัส
คนนั้นไงคนที่พี่ไปหาวันเดียวอะ
<chuckles> วันเดียวเหี้ยอะไรวะ มึงเอาอะไรมาพูดอะ
ไอ คนนั้นไง
คนไหน?
คนนั้นอะ
คนไหน?
คนที่พี่ขับรถไปหาเขาที่ต่างจังหวัดอะแล้วพี่ก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมอะ
คนที่พาไปรถ อ๋อ คนที่พาไปรถล้มอะ นั่น นั่น นั่นแบบ นั่นคนที่ สอง ไง เกิดมาพี่มีแฟน สอง ครั้งเอง
โบท bad boy
แบดบอยก็เหี้ยแล้ว
<laughs> เอางี้พี่คำถามสุดท้ายละ
เออ เออ
อนาคตพี่อยากทำอะไรถ้าเกิดแบบ YouTube แม่งไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆแบบเพราะว่าผมผมยังไงทุกคนแม่งก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า YouTube มันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะแม่งมันพังอ่ะมัน
มัน มัน มันก็ทำหลาย ๆ อย่างเว้ย ก็ทำหลาย ๆ อย่าง อาจจะ ก็เหมือนตอนที่พี่ยังไม่ได้เจอยูทูบอะ ก็อยากเป็น Programmer ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย ๆ พอเจอยูทูบมันก็
อ่ะ
มันก็เป็นจุดเปลี่ยนในช่วงเวลานั้น แต่ แต่พี่คิดว่ามันเป็น Time Zone ช่วงเวลามากกว่า สมมุติแบบช่วงเรา
อ่ะ
ยี่สิบ เราทำยูทูบ อะไรอย่างเงี้ย ช่วง สามสิบ เราก็อาจจะเจอ passion ใหม่ ๆ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สิบเก้า สิบแปด อาจจะเจอ passion อีกแบบหนึ่ง เราก็อาจจะแบบชอบในอีกแบบหนึ่งไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้วมัน
อ่ะ
มันไม่แน่ไม่นอนว่าแบบในอนาคตเราจะทำอะไรเว้ย แต่ถ้าแบบ แต่คนเรามันรู้อยู่แล้วว่าเราอยากทำอะไร ณ ตอนนี้ อย่างตอนเนี้ยกูอยากทำแบรนด์เกง แบรนด์เสื้อผ้า อยากดิไซน์นู่นดิไซน์นี่ อยากทำงานศิลปะ อยากทำงานที่เป็นศิลปินอะ ทำพงทำเพลง มึงก็เห็นใช่เปล่า
อ่ะอ่ะ
พี่ก็เลยรู้สึกว่า พี่อยากทำงานอะไรที่มันเป็น ศ เป็นแบบงานศิลปินอะ ที่แบบตายไปแล้วแบบมีคนจำเราได้ ตายไปแล้วแบบแม่งมีของที่เราแบบทำไว้ยังอยู่ อะไรประมาณนั้น แค่นั้นเอง ผลงาน
แต่คลิปก็ถือว่าเป็นศิลปะนะ
คลิปก็เป็นผลงาน ใช่
มันก็เป็นผลงานของเรานะว่าแบบเออเราก็เคยทำอย่างนี้ตายไปก็ยังอยู่ถ้าเกิด
ใช่ๆ
YouTube ไม่ล่มอะนะ
ใช่ มันก็เป็นงานแบบอย่าง แต่แบบพี่ก็อยากแบบไปเจอแบบวาดรูป อยากไปสัก อยากไปนู่น อยากไปนี่ อะไรอย่างเงี้ย อย่างสักมันก็ขายผลงานที่แบบเราอยากจะขาย อยากจะสักได้ อะไรประมาณเนี้ย
อ่ะสักก็คือศิลปะแต่เป็นศิลปะศิลปะบนร่างกาย
แล้วก็ ใช่ๆ ใช่ แต่มัน มันคือตัวศิลปินไง ก็เหมือนเราร้องเพลง
อ่ะ
ทำเพลง งาน ส งานสักก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบภาพวาดที่อยู่ในหนังคน
อ่ะ
อะไรประมาณเนี้ย ก็คืองานศิลปินเหมือนกัน
ก็คือเป็นแบบเหมือนเราเป็นศิลปินแบบมิสเตอร์การ์ตูน
ใช่ ๆ ๆ มันก็แล้วแต่คนชอบ อย่างช่วงนี้พี่แบบ พี่ซื้อเครื่องสักมา สี่ห้า เครื่อง พี่ก็รู้สึกว่าแบบเครื่องสัก แบบสักมันก็แบบมี มี เขาเรียกว่าอะไรวะ มีทะ มีแบบ เขาเรียกว่าอะไร มี มีทริก มีอะไรของมัน ไม่ ไม่ได้แบบว่าจับเครื่องสักมาสัก แล้วมันก็สักได้เลยอะ มันยากเครื่อง
อ่ะเก็ตเก็ต
เครื่องสักมี สี่ห้า แบบ อะไรอย่างเงี้ย แบบคอยล์ โรตารี่ ปากกา อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเหมือน เหมือนเล่น เหมือนมึงจับปืนอะ เอ เคก็สั่น
อ่ะ
สั่น สั่น สั่นเลย มึงก็จะคุมยาก อะไรอย่างเงี้ย เพ้นท์ปากกาก็จะแบบเหมือนถือ
อ่ะ
M เอ็ม โฟร์ อะไรเงี้ย ช้า ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่แรงมากอะไร มันแต่ละแต่ละ
อ่ะ
มันอันต่างกัน พี่คิดว่าการสักเหมือน เหมือน เหมือนพี่ไปเล่นเกมอะ พี่ก็คิดว่า เหี้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยเกมเนี้ยกูต้องผ่านไปให้ได้แค่นั้นเอง พี่ก็เลย
อ่ะเก็ตผมว่ามันก็นะก็ผ่านไปเยอะเนาะเราก็โตๆแล้วพี่ตอนเนี้ยคือเราทั้งหมดก็โตกันแล้วอ่ะผมก็คงบอกอะไรพี่ไม่ได้กับอนาคตของเราทั้งคู่อ่ะผมผมแบบ
ใช่ ๆ ๆ ก็ ก็อยาก ก็อยากให้ทุกคนตามครับ ตามไอจงไอจีม่อน ไอจีผม อะไรเงี้ย ก็ตาม ๆ กันไว้ มันก็ยังแบบใช้ ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิม
อืม
เออ ก็ช่วงนี้แบบใครฟอลมาก็รับครับ รับแต่ผู้หญิงครับ ผู้ชายก็เดี๋ยวพิจารณา
อย่างเฮียเลย
แบบถ้าผู้ชายฟอลมาแล้วแบบทักว่า เฮ้ย ผมติดตามพี่อะ พี่รับครับ ถ้าแบบมึงฟอลมาแล้วแบบเงียบ ๆ ไม่พิมพ์อะไรมา พี่ก็จะไม่รับครับ เป็นเรื่องปกติ
อย่างเฮีย
เออ เอาเรื่องจริง ก็ตรง ๆไง
จริงเหรอ อ่าอ่าเก็ตเก็ต
เออ อะ สมมุติแบบมีคนทักมาแบบ "พี่โบ๊ทผมแบบชอบพี่มากเลย" อะไรเงี้ย แล้วคุยกับกู อย่างเงี้ย อะ กูมีเพื่อนคุย กูรับฟอลมึง อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมึงฟอลมาแล้วมึงเงียบ
อ่ะ
ๆ โอเค มึงแค่ แค่อยากตามแหละ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากแบบ make friend อะไรขนาดนั้นหรือเปล่า
อ่า get get โอเคพี่วันนี้น่าจะถึงเวลาที่บาร์ปิดแล้วขอบคุณมากพี่โบ๊ทที่มาสัมภาษณ์ในวันนี้
เออ นี่มึงยังมึงยังมึงยัง มึงยังนับว่าเป็นบาร์อีกเหรอวะ กูถามจริง
เนี่ยบาร์เอ้าเขาผมมาบอกแล้วไงว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรวะงบเราน้อย ยูทูบ มันใช้ตังค์น้อยช่วงเนี้ยงบเราก็มีแค่นี้แหละพี่อันเนี้ยให้อีกสล็อตตัวหนึ่งอะ
อะ กูอยากรู้ก่อนที่แบบมึงจะเอากูมาอัดอะ มันเป็น map อะไร
อ่ะ ก่อนที่แบบแบบก่อนที่มันจะอ่านมันเป็นแบบแบบบาร์หรูๆเลยทำแบบอย่างดีเลย
อ๋อรู้ๆเลย อ๋อ แล้วแบบอันนี้คือกู กูคนแรกใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่
อ่า กูว่าแล้วเหมือนครั้งที่แล้วเลย คนแรกไม่ได้มีอะไรดี ไอ้เชี่ย โอเค
<chuckles> ก็เมื่อกี้แหละคิดอะไรมากเลยพี่คิดเยอะเลยใช่นี่ไอ้สล็อตไปสี่ตัวแล้วนะ
เออ
<chuckles>
เนี่ย กูเข้าใจแล้วทำไมมึงได้ตังค์น้อย มึงไม่ทำ Prop ทำชงทำฉากให้มันดี ๆ กว่านี้วะม่อน
เอาแบบคือทำไปแล้วไงแต่เดี๋ยวแบบต้องใช้เอทานอสเปิดไงแล้วเอทานอสแม่งกากจัดเลย
อ๋อ อ๋อมัน
<chuckles>
เออ มันจอยไม่ติด มันจอยไม่ติดครับมันก็เลย
เออมันจอยไม่ติดตอนแรกมันจอยไม่ติดก็เลยทำอย่างนี้แหละนี่แหละพี่เอ้ยชีวิตก็อย่างนี้แหละเนาะอย่าไปคิดมากพิศาจเฟิร์สเคยบอกว่านี่แหละชีวิต
เออ อยากทำอะไรทำไปครับ ชอบอะไรก็
จริงครับ
ชอบอะไรก็ทำครับ ณ ตอนนั้นเดี๋ยวก็เจอเองครับ
พี่เอางี้ขอหนึ่งคำบอกน้องๆหน่อยที่แบบดูว่าแบบเออถ้าเกิดอยากถึงฝันตัวเองอะถึงแบบฝันเราอะแต่แบบบางทีฝันเชื่อผมเถอะใครๆอะก็ถึงฝันได้แต่สิ่งที่ยากสุดเว้ยถ้าเกิดฝันนั้นแม่งดับไปแล้วอะจะทำเหี้ยอะไรต่อเนี่ยคือยากสุดนะ
เออ เชี่ย ไม่มีคำคมดี ๆ แต่มีแต่คำคมกวนตีนได้เปล่าวะ
เอาแบบเอาไม่ผมไม่ได้ใช้คำคมก็ได้มีอะไรอยากบอกไหม
เคมีไม่ค่อยคล่องน้อง แต่ส่วนเรื่องบ้องอะคุยกันได้ครับ <laughs>
เรื่องชิบหาย ไอ้เหี้ยกู
ยี่สิบก่อนนะทุกคนยี่สิบก่อนนะครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไปสัมภาษณ์เชฟดีกว่าวะกูไม่ได้มาสัมภาษณ์มึงเลยกูไปหาเชฟอะไรไอ้เหี้ย
เมื่อวานพี่คุยกับป้องอยู่เว้ยก่อนพี่กลับกรุงเทพอ่ะ
อ่ะ
พี่คุยป้องอยู่ป้องอยู่ไหนวะเดี๋ยวพี่ไปรับอยู่สาทรพี่กำลังเลิกงานเนี่ยอย่าเลิกงานเลยอะไรเงี้ยใช่ปะ
อ่ะ
ป้องกูเพิ่งซื้อ โอ จี มาเลยไปดูดบ้องของกูกัน พี่เองก็บอกเคพี่
เหี้ยเชฟกู ไปเชฟกูดูดบ้องแล้วโอเคพี่เจอกันทุกคนโชคดีพี่ไปไปออกมาได้แล้วไอ้เหี้ยไล่ละไล่ละไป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 เราอะ
เออ โอเคโอ้เจอกันเจอกัน หมดประโยชน์แล้วสิโอเค
โอเค ก็ถ้าเกิดอยากให้เราสัมภาษณ์คนไหนต่อก็คอมเมนต์กดไลค์แล้วก็ หรือไม่จะ เอ้ยบอกให้ไปไง ยืนอีก
เอา ก็ยืนแอคไงยืนแอคเผื่อแบบ
โอ้โอเคครับถ้าเกิดอยากให้สัมภาษณ์คนไหนต่อก็พิมพ์คำถามมาแล้วก็บอกคนที่อยากให้ผมไปคุยมาแล้วกันนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากขอบคุณพี่โบ๊ทที่มาร่วมสัมภาษณ์ โอเคเข้าไปแล้วโอเคก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบาย
ครับ